สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูสาเหตุรถคันนี้กันนะครับ ก็ รถคันนี้นะครับเป็นเวฟ 110i นะครับ ก็มีอาการ น้ำมันเครื่องสาดออกนะครับ บริเวณเครื่องยนต์นะครับ เบื้องต้นรถคันนี้มี เครื่องหลวมนะครับควันออกแล้วก็มีชุดโซ่ราวลิ้นดังนะครับ เจ้าของแจ้งมาว่าเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปมันดันออกนะครับ กลัวว่าจะเติมเยอะเกินหรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยเอาเข้ามาเช็คที่ร้านนะครับ ก็ผมได้รื้อดูชุดข้างนะครับคอนโซลชุดข้างก็ เจอ ส่วนที่เจ้าปัญหาเลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ มันจะ เกิดจาก ไอโซ่ราวลิ้นนะครับ มันหย่อนนะครับ ถ้าเราปล่อยให้โซ่ราวลิ้นมันหย่อนนะครับ คือมันจะตีนะครับ มันจะตีข้างในเครื่องเนี่ย มันจะตีมันจะกินพวกอลูมิเนียมพวกอะไรเนี่ยครับ ตัวนี้ก็คือกินจนมันทะลุแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอกินทะลุแล้วนะครับ เราเติมมันเครื่องเข้าไปนะครับ มันก็จะสาดออกแบบนี้ อันนี้ก็คือเยิ้มเลยนะครับ ก็คือสตาร์ทแล้วก็คือเยิ้มเลย มันก็สาดไป ทั้งเครื่องเลยนะครับ ทั้งรถมีแต่น้ำมันเครื่องเยิ้มเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนรถคันไหนที่มันดังนะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้รีบเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าโชคร้ายนะครับ ชุดโซ่ราวลิ้นตัวนี้มันตกนะครับ มันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียหายได้นะครับ พวกวาล์วพวกอะไรก็คือจะคดไปเลยนะครับ เราจะต้องเสียเงินที่มากขึ้นนะครับ จากที่เราจะเสียแค่ชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็ลูกกลิ้งนะครับ ประมาณนี้มันก็จะ ทำให้เราต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะรื้อ ฟิตเครื่องใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็ได้เห็นที่ จุดปัญหาที่มันเกิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งเจ้าของรถอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะมีอะไร สาระดีๆ มาแนะนำนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ